ฟูลทีมฟอร์ม A ฮะ โอ้โหฟอร์ม A คือเกลื่อน คือแบบมีแต่ตัวแจ๋วๆฮะฟอร์ม A นี่ครับผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ที่เห็นหน้าจอเลยฮะ นี่ปั๊บปั๊บนี่บอกเลยผมสั่ง จี เอ็ม ละแป๊บนึง สั่ง จี เอ็ม เกมนี่ฮะแป๊บนึงฮะพิมพ์ก่อนเลย
Tout le monde est prévenu, attention, il est très en forme aujourd'hui.
เกียร์สั่ง จี เอ็ม แล้วฮะว่าอ่าผมโดนยิงนี่ครับ ให้ปรับให้ เอ ไอ เขาเอ่ยนะฮะ ปรับเรียบร้อยนะอ้าวอ้อยอ้ำเจ็บคอครับ
ใครที่หาร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกถูกต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม ปลอดภัยและเติมได้ถึง สอง ระบบ iOS และ Android ไม่ต้องเสียเวลาฝากซื้อแพ็คอีกแล้ว และมีอีกหลากหลายเกมให้เลือกเติม ร้านเปิดบริการมานานแล้วกว่า สิบ ปี ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เพจจริงต้องผู้ติดตามแสนบวกนะจ๊ะ อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับทุกคนนะช่วงนี้นะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับนี่ครับบอกเลยว่านักเตะฮะมีทั้งฟอร์มโอ้โหมากันเยอะเลยครับมากมากหน้าหลายตาเลยนะฮะทั้งฟอร์ม A แล้วก็ฟอร์ม B นะครับผมจากที่พี่โคเราไปพักร้อนมานะครับผมตอนนี้โอ้โหเยอะแยะเลยฮะคลิปนี้ผมเลยมาทำครับ Full Team ฟอร์ม A ฮะโอ้โหฟอร์ม A คือเกลื่อนคือแบบมีแต่ตัวแจ๋วๆฮะฟอร์ม A นี่ครับผมจัดมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ที่เห็นหน้าจอเลยฮะนี่ปั๊บปั๊บนี่ครับ A เป็นแถบนะฮะบอกก่อนทั้งตัวจริงและสำรองนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนี่ฮะแต่เลเลวานผมก็มีนะแต่ผมไม่ใช้นะครับผมนี่ครับให้เห็นเลยกาตานะฮะ A ทั้งนั้นเฮ้ยและตัวที่แบบไม่ใช่ตัวไม่โหดนะโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่หลังไม่มีดิ <laughs> หลังก็เอานี้ทดแทนไปก่อนแล้วกันนะครับแต่แจ่มมาครับบอกกันเลยนะฮะไปครับผมเราพาทีมฟอร์ม A ครับ ไปตบใน rank ฮะบอกเลยเกียร์ rank ซะหน่อย ว่าใครจะเจอทีมฟอร์ม A เราแล้วแล้วดูหัวเราจะตกหรือเปล่านะครับไปครับ let's go
A few moments later.
มาครับเขาเกมมาเลยนะครับผมกับฟอร์ม A ของเรานะฮะเขาสูตรพัวสุดพัวอะไรสุดชัวร์ฮะไม่ผิดกลางนะครับเป็นไวนะทุกคนนะไปผมกลางฮะออกกลางครับผมไปครับไวครับผมทราบไม่ทันฮะมาฟอร์ม A ครับบอกเลยว่าตึงๆนะครับถ้าแบบหัวตกนะผมผมจะโทรไปไปคุยกับคนคนนี้เลยอะแล้วแล้วจะให้พ่อผมจัดการนะฮะบอกเลยว่าผมคือลูกเจ้าของบริษัทครับผม
Le contre était super bien amorcé, ça avait
จริงๆนะฮะโคนามิสร้างเกมนี้มาเพื่อผมนะครับเพราะผมสั่งนะฮะเขาเลยสร้างมานี่ครับผมถ้าผมไม่สั่งเขาเขาไม่สร้างครับ จริงๆ ผมอยากเล่นนะฮะเขาเลยต้องสร้างนะครับมันคือความอยากเล่นของผมเนี่ยฮะพูดจริงนะเพราะผมคือลูกเจ้าของบริษัทนะฮะเอ้ยอ้าวเขายิงผมเนี่ยครับผมบอกเลยผมสั่ง จี เอ็ม ละแป๊บนึงสั่ง จี เอ็ม เกมเนี่ยฮะแป๊บนึงฮะพิมพ์ก่อนเลย
Il est très en forme aujourd'hui.
เกียร์สั่ง จี เอ็ม แล้วฮะว่าอ่าผมโดนยิงนี่ครับ
Quelle transition formidable.
ให้ปรับให้
Dès qu'ils ont récupéré le ballon, c'est vraiment allé très vite.
เอ ไอ เขาเอ่ยนะฮะ ปรับเรียบร้อยนะ
Bravo.
นี่ครับบอกเลยว่าเขาโดนผมชัวร์ครับ ปรับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Aucun round d'observation. C'est le choc qu'on attendait.
ไปผมนี่ครับช็อตครับดู
Oui, il peut frapper là.
นี่ฮะ เป็นไง เอ ไอ เริ่มเอ่อเลยครับเป็นไงโดนหลอก ง่ายๆครับผม
Dommage, la passe était parfaite.
ผมแบบสั่งเรียบร้อยเลยครับจี
Toute l'efficacité de ces ballons en profondeur.
เอ็ม แบบมุดจัดไปฮะเจ้านายนะ จี เอ็มพูดเนี่ยครับ
Tout ce qui manquait, c'était une meilleure finition.
จัดไปครับท่านนะ สบายฮะถ้าเรารู้นะครับเอ้ยอ
Et voici le premier corner de cette rencontre.
ย่าดักไอ้หนุ่ม โอเคครับ ยิงครับเต็มข้อแล้วเต็มแข้งฮะเฮ้ยไอ้หนุ่ม
Tchouaméni. Il frappe sur le poteau.
นี่ครับไปครับผมต่อครับได้อยู่เทนครับจอดไปตัวสองสองครับมาร์ติ เนส
Alexander Arnold, il met la tête.
นี่เห็นปะเราได้ บุกมากขึ้นนะเพราะว่าเราสั่ง
Ça s'est joué à rien.
จี เอ็มไปแล้ว
C'est vrai que c'était chaud. C'est un grand manque de réussite.
พอเรานำนะครับเราเราต้องหาจังหวะเยอะๆนะฮะ เปิดมาผมโคครับ โคกเต็มหัว เบิร์นครับผมไปครับตัวนู้นฮะ เบิร์นตัวนี้ครับผม ไปครับปาเป้ครับปาเป้ต่อได้ไหมฮะต่อได้ไหมต่อเถอะเพื่อน
La passe dans la profondeur. Le bon jaillissement.
เรียบร้อยครับอ้าวมาทีนี้ครับไม่ดี โดนแย่หลังก่อนนะฮะเมื่อกี้ ยังไงเปิดมาไอ้หนุ่ม มาซีครับกาลาแมซี อ้าวโหข้างหัวยังเล่นได้อีกเหลือเชื่อวะ โดนครับ ผม
Il est passé.
ไปครับกลางนะครับเปิดมาฮะออกซ้ายผมไปเลยครับ
Une longue passe vers l'avant. Il allonge le jeu.
คาวิ กซ่าครับคาวิก ซ่านะฮะ
La passe est précise. Il y a peut-être un coup à jouer.
ไปผมโอ้โหผมกดไม่ติดทุกคนกดดำทันแล้วนะครับแต่ไม่ติดนะฮะ ไปผมปะเป้ครับโอ้เขารู้ว่ะ
Luis Alberto.
ดักลอยนะฮะ
Bruno Fernandes qui a su, on l'a vu, tromper la défense adverse.
อันกลางครับผม เรียบร้อย
Dans la profondeur.
โอ้ยข้างหลุดเพื่อนโอเคครับ ฝากฮะเกมไวทุกคนเกมไวไป
Luis Alberto.
แทงไม่ติดฮะโอ้ยค้างบัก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 
Ça joue à gauche. Attention au contre.
ชอบบักเลยนะฮะบ่อย มาก
Il avait bien lu cette passe.
เป็นบ่อยมากครับ ผม
Bon, ok, mais la passe était peut-être un peu téléphoné.
เฮ้ยสั่ง จี เอ็ม แล้วแล้วโอ้โหทำไม จี เอ็ม มันยังแบบปล่อยให้ได้วะเดี๋ยวผมไล่ออกครับผมบอกเลยผมไล่ ไล่ออกชัวร์ฮะ
On joue sur l'aile, il est servi. L'assistant lève son drapeau.
ไล่ออกชัวร์ ผมพูดก่อนนะครับ ตัวผมไล่ออกแน่ งั้นเองนะฮะ ผมไม่ยอมหรอก ที่ผมจะโดนยิงก่อนนะครับมันยอมไม่ได้มันคือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ทุกคนรู้ไหม นี่ครับเดี๋ยวอ่า ผมนี่ผมแบบจะไล่ออกนะฮะ ไม่ไหวแล้วกับ การที่แบบจะโดนยิงนี่นะครับ
La longue passe.
ไปผมไปไกลฮะ ไปจับบอล ได้ครับหนึ่งสองครับ
Ça part en contre. Luis Alberto.
ม้วนครับฝั่งนี้ฮะ ไปผม
Jean Cancelo.
หลอกล่อครับบอกล่อฮะนี่ครับ
C'est intercepté, quelle bonne lecture.
ตรงเดียวดูผมเปิดไกลครับ
Oui, très bonne anticipation.
ไม่ต้องสนใจผม
Ça cherche la profondeur.
ไปครับผมเบอร์หนึ่งสองครับคาวิกซ่าฮะไปครับ ออกซ้ายครับไปครับผมเจ้ากาเชโร่ครับ
Jean Cancelo qui est bien placé.
โค้งโค้งไปที่มาตีเนสครับผม
Jean Cancelo qui centre.
ยิงหลอดม่วงที่ไหนล่ะไอ้บ้า เนื้อหลอดม่วงนะฮะเอ้า ไม่ได้ผมได้ไหมครับ งงตรงนี้นะฮะเอ้าบูโน่ ฮะ
Ça peut faire mal.
สามครับผม
Encore, il peut frapper.
C'était presque au fond.
จังหวะยิงมันกรอบมันกำอะไรยิงเขาไม่เข้าสักทีวะ หรือว่า จี เอ็ม มันแกล้งผมผมไปไล่มันออกมันแกล้งผมอ้าวไอ้นี่ทรยศ ไอ้นี่ทรยศนะครับบอก
À leur deuxième aujourd'hui, alors que l'équipe adverse n'en a eu aucun jusqu'ici.
ก่อน สูตร เดิมฮะ สูตรเดิมเพิ่มเติมคือโอ้โห ยิงโอ้โหฉลับครับ
Il tire.
เขาดักผมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเขาเขาดักผมแล้วจังหวะนี้นะฮะ
Quel geste! Superbe intervention.
โอ้ย
Petite précision, ce sera leur troisième corner, alors qu'en face, ils n'en ont pas eu un seul.
เรารู้นะครับ เราก็เปลี่ยนตัวส่ง เราใช้ สูตรอื่นแทนนะแค่นั้นเอง นะครับ เนี่ยเขาดักที่เดิมฮะไปสูตรอื่น นี่ครับเสาแรกนะครับไปผมเสาแรกฮะ ขึ้นโค้งเลยลูกพ่อมาร์ติเนสครับไม่ได้ครับผม
C'est dégagé.
ขวานะครับน่าจะไม่ล้ำหน้านะครับที่คิด
Di Marco
โค้งๆนะครับเสา สองครับปาปิกซ่าครับอ่า
reprend le ballon.
เจมนี่ครับมันต้องแบบนี้
Surtout à ce moment-là.
ผมคุยให้รู้เรื่องเลยดีเนี่ยครับบอกเลย เอ ไอ เออ ฮะ เปิดไปแฉลบเขา
L'arbitre était vraiment le but gag par excellence.
เองนะครับ นี่ครับ
Il va avoir du mal à s'en remettre.
เอ ไอเออของจริง นี่ฮะ ปลุกตั้งนานแม่งเพิ่งยิงได้เหลือเชื่อว่ะ
Ils ne sont pas malheureux sur ce coup-là.
เนี่ยบอกอยู่ เอ ไอ เออนะฮะเขาไม่สูตรของเขานะครับต้องระวังนะ
Voilà qui devrait rendre ce match encore plus intéressant.
Quelle erreur quand même, ça pourrait leur coûter très très cher.
นี่ครับเรียบร้อยฮะ แล้วจบครึ่งแรกครับผม โอ้โห จี เอ็ม โดนไล่ออกไปแล้วนะ ครับแต่เขาแบบ
C'est la mi-temps dans ce match intéressant.
ยังช่วยได้นะฮะอ๋อหรือว่า
Espérons que la seconde période sera tout aussi belle.
เราให้โอกาส เขาแล้วกันนะให้เขาอยู่ต่อนะ ดูทุกคนเอาผมไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ดูสถิตินะครับ ผมบุกเขายับ
Les joueurs rentrent donc au vestiaire sur ce score de un partout.
เลยนะฮะเพิ่งยิงเขาได้อะ
Rien n'est joué.
นี่ครับ ฟอร์ม A ไปตึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมโชว์ครับดู
Un match équilibré jusqu'à présent avec le score de un partout.
มาร์ติ เนสโชว์ไปลูกพ่อโชว์กับบ้าแล้วติดก่อนเลย อะไรใจเย็น
Si vous vous étiez absenté pendant la pause, vous n'avez rien manqué.
เลวงเลวา อะไรกัน
Le match vient tout juste de reprendre.
เถอะ ไปผมริมเส้นครับไปเลยครับ
On a vu les stats et avec deux fois plus de tirs d'un côté, c'est étonnant que les deux équipes ne parviennent pas à se départager.
ไปเลย ครับจี้เลย ฮะจี้เลยครับผม หมุนครับหมุนฮะ หมุนหมุนหมุนอ้าวนี่รู้ ไอ้นี่รู้มาก นะฮะรู้มากใช่ไหม ยังไงครับส่ง
Bonne intervention qui stoppe net ce one-man show.
มาติดไหม ไม่ติดครับ ผม ไตโอครับ ติดมาลีฮะอะไรหลุดครับบูโน่
Voici Di Maria. C'est joué long.
สามตัวอยู่ ฮะ
Il est bien placé.
ปิดตาปิดตาด้วยปิดตาด้วยอยู่ชัวร์ครับ
Bruno Fernandes.
นี่ ขนาดปิดตาเนี่ย เวอร์ไปป้าไอ้ชาย เฮ้ยเกินขนาดปิดตาเนี่ย
Goretzka. Sur la gauche.
แทงหรือเปล่าครับ
Di Maria.
อ่าแทงนะฮะรู้ทั้งรู้
Un centre rasant.
อ่า เอ ไอ เออฮะสั่ง
Un centre en six mètres.
จีเอ็ม มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปพ่อผมไล่ออกให้หมดอ่ะพวกเนี้ย บางคนแม่งชอบทรยศผมนะฮะ ไป ออกไปครับผมไม่ต้องอ่านไอ้หนุ่ม
Un long ballon vers l'avant.
เอไอ เองเออแล้วเองอ่านไปเองก็ไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริง
C'est joué long, attention.
นี่ครับ ทำเป็นดักได้ฮะนี่เออ จากบอลไม่ยุงไม่อยู่
Dommage que cette passe soit interceptée, ça aurait pu être une occasion.
นี่ฮะแล้วติดบอลผมหมด อ่ะ
C'était peut-être un peu trop bouché dans l'axe là.
ไปครับผมโ ค ลิซ่าเข้ากลางฮะ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าผมผมต้องใช้แบบเกียร์หน่อย นะฮะ
Ça peut partir en contre.
นี่ครับผม ปิดตาปิดตาปิดตาด้วยปิดตาด้วยเอ้ย
Ça joue long. Oh, et but!
อ่าผิดพลาดทางเทคนิคฮะผมว่าแล้ว
Prennent l'avantage.
ผมว่าแล้วผิดพลาดทางเทคนิคครับผม
Il était bien placé, c'est la passe qui fait toute la différence.
จริงๆนะ ครับคืออันนี้ผม ปล่อยให้เขาได้ยิงนะฮะเพื่อผมแบบผมจะ comeback โชว์แบบคนดูนะฮะเพื่อแบบเอาเท่ไง เอาเท่นะครับ comeback โชว์คนดูนะฮะ ดู เนี่ยครับสองลูกครับผม comeback เลยเอา เท่นะฮะจริงๆอ่ะ
Ils sont devant maintenant au tableau d'affichage.
พูดจริงผมเอาเท่นะครับ
Ça ne devrait même pas Me surprendre de le voir marquer. C'est un
เอาเท่ฮะอุ้ย
Inspiration.
ลูกแรกไม่มา
Quel arrêt!
เกือบมานะครับลูก แรกนะบอกก่อน
C'est clairement l'un des meilleurs gardiens.
เนี่ยครับ เนสเพื่อนเอาหน่อยดีเดี๋ยวเสียหน้าเฮ้ย เอาเท่เฉยครับเมื่อกี้ ดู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 
Bien, ce sera leur quatrième corner,
ดูครับไป ของโค้งๆฮะ
alors que leurs adversaires n'en ont eu aucun pour l'instant.
มาร์ติเนสยืนรอ แล้ว มาร์ติเนสยืนรอเลยครับ
Et la tête!
Bravo, bien joué.
Et ils espéraient cette égalisation, ils sont allés la chercher.
โทษที นะ นี่ฮะโทษทีนะครับ คือจริงๆผมก็เอาเท่แหละผมบอกอยู่นะฮะผมอยากให้เขายิงก่อนนะ ครับ
Il était bien tiré ce corner et le timing parfait.
ก็คือแบบเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะ
Beaucoup de sang-froid pour mettre cette tête. Le geste était parfait.
<laughs> โอ้โหเอาเท่จริงด้วย เปลี่ยนตัวดีไหมนะ เปลี่ยนกองกลางก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับซ้ายนี่ครับตัวนี้นี่ฮะขวานี่ครับผมโอเคครับ ขวาซ้ายกลางหน้านะครับ ขวาขวาซ้ายหน้านะยังไม่เปลี่ยนนะ แต่เขาใช้ลูกสูตรนะผมอ่านเขาออกมาแล้วนะคือแบบผมให้ จี เอ็ม ไป search ข้อมูลมานะฮะว่าคนนี้เขาชอบใช้แบบไหนนะครับลูกสูตรนะเราดักรอนะครับดู
C'est pas bête. Quand on sait ce qui s'ensuit aujourd'hui, bien il faut tout tenter.
นี่ ฮะอ่าอ่านไม่ได้นะเห็นปะ ดักรอเขารู้ฮะเรียบร้อยครับคิมิกโดน ครับ
Les deux équipes à égalité.
Alors là, chapeau, hein, voilà une superbe réaction.
ผมได้บอลด้วยนะฮะจริงๆมันมาโดนเขาเอ้ยจริงๆมันโดนผมออกนะ ครับแต่ผมสั่ง
Ils ont su rebondir immédiatement après ce but encaissé.
จีเอ็ม บอกว่าใ ห้ผมได้บอลนะครับ จี เอ็ม ก็จะจัดจัดให้นะครับเพราะถ้าเขาไม่จัดนะเขาจะโดนไล่ออกนะฮะเขาเลยต้องยอมนะครับผมเพราะนั้นเองนะครับ ไปครับนี่ฮะ
Bien, la profondeur.
เปตบครับผม ยิงครับ
Nope.
อ้ำนี่ครับโชว์แบบไม่เข้านะฮะม้วนครับผมม้วนครับ
Bien joué ça.
ไปครับ
Bruno Fernandes, le centre.
อ้ำ ไปครับเนส
Détente.
อ้ำ
Oh, ça rentre.
อ้ำ อ้อ ย
L'espoir de la montée est de retour.
อ้ำเจ็บคอครับ
Alors là, je ne l'avais pas vu venir. Il faut un grand mental pour réaliser ce genre d'exploit.
อืม เจ็บคอฮะอ้าย
Bravo.
นำแล้วเหรอ
Oh, l'opportuniste, mais quelle efficacité!
อุ้ย อุ้ยนำแล้วเหรอ
Ah, il est très malin ce soir.
อุ้ยดักก่อนนะไอ้โดนยิง
De la défense.
นำแล้วเหรอถามจริง ถามจริงครับนำแล้วเหรอ
Et il s'offre un doublé!
เอ้ยขอโทษขอโทษ
En-Nesyri.
<laughs> อ้า ย
Ils sont passés tout près d'égaliser.
นำแล้วเหรอเนี่ย
Tiens, on dirait que ce but les a réveillés.
ฝันไป ปะวะ
Les prochaines minutes vont être intéressantes.
เฮ้ย ปวดหัวเลยวะ นำแล้วเหรอวะ อืม ไปเปลี่ยนตัวกันแล้วกันนะครับนำแล้วเอาตัวจริงออกมั่งนะฮะเอาเป็นโอซิเพนแล้วกันนะครับ ซ้ายเป็นอ่าลาฮิมเซอร์ลิงนะครับขวาเป็นเซตาบี้นะครับ กลางนะครับนี่ฮะอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคโอเค ไปผมลุยฮะ let's go เฮ้ย อยู่ดีก็นำอ่ะงงเหมือนกันเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยนะ ปวดหัวเหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่ครับเปิดมาเคลียร์ นี่ฮะมันง่ายไปเปล่าไอ้หนุ่ม โอซิม ครับไปฮะโอ้โห
À ce stade du match, c'est un peu dommage.
นำทัดโชว์ด้วยทีนึงครับไปครับแทงต่อ
Dans la profondeur, bien vu.
ลาฮิมผม มีความไวครับลาฮิมฮะลาฮิม แทงไปครับเรียบร้อยครับโอซิมครับโอ้
Bien servi.
ไลแมนอ๋อไลแมนคือแบบเขาแบบ
Hors-jeu. La défense est en sursis, s'en sortent pas mal sur ce coup-là.
ไม่ อยากให้ทีมตรง ข้ามจับได้นะฮะเขาเลยแบบอ๋ออันนี้มันแบบล้ำเกินไปนะครับก็เลยต้องให้นะฮะเดี๋ยวโดนโวยเอานะครับ เฮ้ยไลแมนเป็นงานนะเป็นงานได้อยู่ได้อยู่ครับไลแมน จ้างมาคือเป็นงานอยู่นะ แบบโอเคครับโอเคฮะใช้ได้ใช้ได้
Et il jaillit pour prendre ce ballon.
ไปครับเปลี่ยนครับลาฮิมตัวเตี้ยนะครับแต่หม่งได้ฮะ หม่งอันนี้เห็นปะผมได้เฉยนะครับลาฮิมวิ่งรอครับไปเลยครับลาฮิมสตอริง
Voilà une bonne occasion de contre.
ผมม้วนครับม้วนเอาแล้วกันนะฮะม้วนเอาอีกทีนึงครับผมไปครับ
Pas mal du tout, ça.
อะไรคิมิด fake shot ฮะนี่ นี่ นี่เอ้ย นี่ฮะให้กอเลสกาเขาได้บอลหน่อยเดี๋ยวเขา ร้องไห้นะครับแบบเหมือนเด็กนะฮะหลอกเออแม่มันผมมันหลอกผมว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
Dommage, c'était la balle du break.
เดี๋ยวเลยให้บอลเขาหน่อยหนึ่งครับมันจะแบบ เป็นการที่แบบอยากเขาขึ้นไปนะฮะ
À droite.
กลางครับผมดูโชว์ครับพลิกไป
Asensio.
เบอร์ตัวนี้ครับไปครับโอซิมฮะเอ้ยไอ้ หนูไอ้หนู
Et plus que quelques instants à tenir.
โอซิมไปไหนอะ
Minutes has been indicated.
โอซิมลูก โอซิม โอซิมไหนฮะโอ้หน้าครับหน้าดีกว่าโอเคครับลาฮิมนะฮะ ลาฮิมครับผมไปครับนี่ครับดู
Sterling.
ดูตรงมันตัดนะฮะตัดให้เขารู้เลยนี่ครับลาฮิมสเตอร์ลิงฮะ
Kimmich. La frappe. Et le cadre se dérobe largement.
<laughs> ยิงคู่คู่เพราะเรานำอยู่แล้วไงเรายิงคู่คู่พอครับ ขอโทษทีครับ นี่ครับต้องเปิดอยู่แล้วนะครับเขาเร่งนี่ครับเพื่อจะเอาสกอร์เสมอได้นี่ครับเราโขกเลย นี่ฮะเดี๋ยวเราล้อหลอกให้แล้วกันนะครับ นี่ ฮะอ่านนะครับผมยังไงครับเบเดโดครับ
C'est bien fait. Bernardo Silva.
อ้าวชิว
Un dommage, ça passe pas loin.
ชิวไปเปล่า อ้าวชนะเหรอ เนี่ ย
Siffle la fin du match.
ดีใจนะ ฮะ
C'est vraiment une victoire tactique
โอ้โหชนะเหรอเนี่ย โอ้โห
magnifique de leur part. Ils étaient menés dans cette rencontre et ils ont réussi à, à totalement revenir au score.
เป็นได้ไง วะ เป็นได้ไงวะเนี่ย
Bravo à eux.
โอ้ยแม่งเอ้ยโดนนำอยู่นี่หว่าเมื่อกี้
Et est-ce que vous vous attendiez à un tel scénario?
La pression était forte aujourd'hui car les joueurs savaient à quel point ce match comptait. Ils auraient pu s'écrouler, mais non. Ils ont répondu présent et on les félicite.
โอ้โห อยู่ดี ชนะเฉยเลยอะคนดูงงผมปะ
Darren, ça fait mal au cœur, mais il est malheureusement l'heure de rendre l'antenne.
ผมงงนะเนี่ยจริงๆ
Merci à vous d'avoir vécu ce match à nos côtés
ชนะเฉยเลย ครับ คือแบบ มันคือลูกอะไรครับ
et à très vite. Bonsoir à tous.
Merci Grégoire, merci à vous tous.
อืมถ่าย รูปฮะ เป็นไงแอค
See you soon.
ด้วย ถ่ายรูปแอคด้วยฮะส่งให้เมียก่อนเฮ้ยไปครับส่งก่อน นี่พี่ได้พี่ได้แชมป์นะน้อง พี่ได้แชมป์นะครับวันเนี้ย <laughs> โอ้โหดูดิบุกขนาดนี้ไม่ชนะก็พูดไปคนดู โอ้โหสุดๆนะฮะบุกแบบนี้สุดๆเลยผมอะ สิบสามเข้ากรอบแปดครับ ใคร man of the match พูดสิ พูดให้ชื่นใจหน่อยดิคนดู ใคร man of the match นะฮะ โป๊ะฝั่งเขานะครับเป็นบูโน่นะ ฝั่งเรามาร์ติเนสอยู่นะฮะมาพี่เกมให้เนี่ยผมคุยมามาแบบคุยเรียบร้อยแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ย เราต้องทำผลงานให้ดีๆนะเดี๋ยววันนี้เลี้ยงเองฮะเฮ้ยเป็นไงผลงานให้ดีเราคุยเขาเรียบร้อยครับ ชิล นี่ฮะบอกก่อน ลูกไม่ใช่ลูกง่ายๆมันคือลูกสูตรอะ นั่นเองนะครับ ฮ่าชนะเฉยเลยว่าปวดหัววะ โอเคครับทุกคนนะ วันนี้ครับก็ประมาณนี้ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมหากใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นสาระต่อคนดูนะครับฝากคนดูนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่ไม่ที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมผมจะทำคลิปสนุกๆแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะฮะจะแบบจะมีซับอีกไม่นานแล้วนะครับผมหรืออยากทำให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆฟอร์มเอนะจ๊ะจู๊